เมื่อก่อนเนี่ยคนเวลาเป็นศิลปินเนี่ยมันต้องไส้แห้ง
อาใช่
มันต้องจนหมดกูเป็นศิลปินที่ต้องการรวย
ใช่ อ๋อ
ดังนั้นมันตรงกันข้ามกับความเชื่อเขาดังนั้นความศรัทธาของเขาศรัทธาความยากจนแต่กูเป็นผู้ที่เกลียดความยากจนกูต้องการให้ศิลปินในประเทศรวยมันก็จะกูเลยแบบแรงมากสวนกับทุกอย่าง
อ๋อ ครับ อืมใช่
การวิพากษ์ของคนรุ่นอาจารย์กูรุ่นพี่กู
ใช่
วิพากษ์กูว่าเป็นนักการค้ามันไม่ใช่ศิลปินมันเป็นพ่อค้า
อาๆ
กูก็ต้องต่อสู้กับเขา
ครับ
กูแสดงโรงแรมในขณะที่เขาแสดงหอศิลป์กูแสดงโรงแรมหอศิลป์ไม่มีหมาดู
อา เออๆ
แสดงโรงแรมแม่งเศรษฐีดูเนี่ยกูก็บุกบุกเบิกโรงแรมบุกเบิกศูนย์การค้าจนกระทั่งทำให้
อา ๆ
ทำให้แม่งทุกคนเดี๋ยวนี้แสดงโรงแรมแสดงศูนย์การค้าก็ได้ตังค์ร่ำรวย
ใช่ ๆๆใช่ๆ ๆๆๆๆ เวลาคนเรา คนเขาดูถูกเรามาก ๆ นะอาจารย์ ผมรู้ว่าอาจารย์ไม่ได้แคร์มัน มันมีข้อดีของการดูถูกไหม?
ไม่ไม่มึงเข้าใจไหมถ้ามึงถ้ามึงไม่มีใครดูถูกมึงเลยนะ ถือว่ามึงเป็นคน กระจอกที่หายเลย คือกระจอกมากเลยเพราะมึงไม่ได้คิดที่อะไรเลย คือมึงไม่ได้คิดอะไรที่แปลกออกไปมึงไม่ได้เป็นนักปฏิวัติ
อืม
มึงไม่ได้เป็นนักสร้างสรรค์มึงไม่ได้เป็นนักแหกคอก
อืม
ดังนั้นคนที่แหกคอกมึงจึงได้รับการดูถูก
อื้อฮืออา
ดูแคลน มึงเข้าใจเพราะนั่นถือว่าเมื่อมึงได้รับการ
เข้าใจครับ
ด่าว่าหรือวิพากษ์มึงมึงจงรู้เลยว่า มึงคืออัจฉริยะ มึงคือผู้คิดต่าง ดังนั้นมึงจึงยอมรับว่าเมื่อมึงคิดต่างมึงจะต้องมีศัตรูเยอะ
อา อืม
ในการต่อสู้ของมึง
อือ ๆ
และการต่อสู้ของมึงนั้นเป็นสิ่งที่หอมหวานที่สุดคือกูชอบกูเป็นคนนักต่อสู้กูต้องการศัตรูเยอะเมื่อกูเป็นเด็กกูชอบศัตรู
อา
กูชอบมากกูทำอะไรก็ได้ขอให้ทุกคนเกลียดกูแต่กูไม่เกลียดเขานะ
อืม
แต่กูจะชอบที่เขาเกลียดกูแล้วก็ดูถูกกูกูต้องการชนะทุกคน
อยากให้คนจดจำเฉลิมชัย โกสิพิพัฒน์ในรูปแบบไหนครับ?
มึงจะไปจำอะไรมึงจะจำกูหรือไม่จำก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู ดังนั้นกูไม่ได้สนใจว่ากูต้องการให้มึงจดจำกู ความจดจำไม่ได้สิ่งที่มึงจะต้องเป็นผู้บังคับให้เขาจดจำหรือมึงก็ทำให้เขาจดจำ
อืม
มึงสั่งเขาได้ไม่ใช่ดังนั้นความดีงามของมึงต่างหากสิ่งที่มึงสร้างต่างหากที่จะเป็นความจดจำของเขาเอง
อืม
เขาจะจำคนคนนั้นก็อยู่ที่การกระทำของมึงต่างหาก
อืม
แต่ไม่ใช่สิ่งที่มึงเรียกร้องให้มันมันจดจำ
อืม อือ ๆ
ดังนั้นกูทุกวันนี้กูใช้ชีวิตของกูแบบ มีความสุขของกูแล้วก็ทำประโยชน์แล้วก็ตาย เป็นชีวิตที่งดงามของกูแล้วนั่นคือความพึงพอใจของกูมากที่สุดกว่าการที่จะรอให้ทุกคนมาพึงพอใจกู
อืม ครับ
ไม่จำเป็น